มีคุณลูกค้าถามมาอีกแล้วนะครับว่ามีหรือเปล่ารถราคาเพียงแค่ 2-3 แสนกว่าบาท ผมก็บอกเลยครับว่ามีแน่นอนครับคุณลูกค้า วันนี้ผมจะพามาดู Honda Brio เครื่อง 1.2 ตัว V ครับคุณลูกค้า ราคามือหนึ่งนี่ผมบอกเลยว่าโอ้ย4-5 นะ ราคา 4-5 นะ แต่ถ้าคุณมาที่สามเหลี่ยมออโต้นี่ เอาไปเลยครับ ราคาเพียงแค่จ้าจ้าอยากรู้นะสิ ถ้าคุณลูกค้าอยากรู้นะ ผมแนะนำให้ไปดูออปชั่นสวยๆ จากรถคันนี้ก่อน แล้วราคาเราค่อยมาคุยกันช่วงท้ายครับคุณลูกค้า ผมบอกเลยว่า Honda Brio คันนี้ สีเขียวเหนียวซับสวยงามนะครับคุณลูกค้า รถคันนี้เป็นรถเพียงแค่ปี 2012 นะครับผมแต่สภาพยังสวยงามอย่างกับรถปี 2020 นะครับคุณลูกค้า คันนี้จะมาพร้อมกับไฟหน้าโฉบเฉี่ยวสวยงามกลมโตนะครับคุณลูกค้าเป็นไฟฮาโลเจนนะครับคุณลูกค้าผมบอกเลยว่าแสบตาหูตาแตกไปเลยครับคันนี้เพราะว่าไฟหน้านี่มันใหญ่มากๆนะครับผมกระจังหน้าคันนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียม แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ของ Honda เป็นโครเมียมโฉบเฉี่ยวสวยงามด้วยเช่นกันนะครับคุณลูกค้าแต่ผมชอบสีรถคันนี้มากๆนะ จะเป็นสีเขียวเหนียวซับคุณลูกค้า ผมบอกเลยว่าสีเขียวใบตองนี่บุ้ยว่าสีนี่สวยงามเลยครับคุณลูกค้า มาดูส่วนข้างๆนะคุณลูกค้าคันนี้ล้อหน้าจะเป็นล้ออลลอยแท้จากโรงงานนะครับ คุณลูกค้าคันนี้จะเป็นขอบ 14 นะครับผมนี่ขอบ 14 จากศูนย์ Honda แท้นะครับคุณลูกค้าส่วนไฟเลี้ยวคันนี้จะยังมาพร้อมกับข้างรถอยู่เนาะแล้วก็จะมีคาร์บอนเคปราของ Brio ตรงรุ่นแน่นอนนะครับคุณลูกค้าไม่ได้หาติ๊กเกอร์มาแปะนะ มาจากโรงงานแท้ๆนะครับคุณลูกค้าส่วนที่เปิดประตูคันนี้จะเป็นแบบโครเมียมเป็นของ Brio ตรงรุ่นนะครับคุณลูกค้านี่สวยงามมากๆนะครับผม ส่วนคันนี้ก็จะมาพร้อมกับคิ้วสีดำคิ้วกระจกสีดำนะครับคุณลูกค้าก็จะสวยงามลงตัวเข้ากับตัวรถได้อย่างลงตัวนะครับคุณลูกค้าส่วนที่ฝาถังน้ำมันเนาะก็จะเป็นของโครเมียมของ Brio ด้วยเช่นกันนะครับคุณลูกค้าไฟหลังนี่ผมบอกเลยว่าออกแบบมาได้อย่างสวยงามและลงตัวนะครับคุณลูกค้าจะเป็นวงกลมก็ไม่วงกลมนะครับคุณลูกค้าแบบจะเป็นวงกลมแบบขาดตองอ่ะคุณลูกค้าแบบขาดตองไปจังหน่อยเนาะจะเป็นแบบ LED ฮาโลเจนสวยงามเช่นกันนะครับผมส่วนคันนี้พิเศษมากจะมีเซ็นเซอร์มาให้ 2 จุดนะครับคุณลูกค้าจะเป็นเซ็นเซอร์ทางด้านท้ายเนาะเวลาถอยรถนี่ไม่ต้องกลัวตำดากผู้อื่นนะครับไม่ต้องกลัวตำหน้าตำหลังนะคุณลูกค้าเพราะว่าคันนี้มีเซ็นเซอร์ปลอดภัยหายห่วงเช่นกันนะครับคุณลูกค้าผมบอกเลยว่าเนี่ยด้านข้างสวยๆเฉียวๆไปเลยครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมจะพาไปจวดข้างในนะครับคุณลูกค้าว่าข้างในนี่จะสวยงามแค่ไหนนะครับคุณลูกค้าไปดูกันเล ยข้างในผมบอกเลยว่าคันนี้ออกแบบมาได้สวยงามและลงตัวมากๆครับคุณลูกค้าคันนี้จะมาพร้อมกับจอทัชสกรีนเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android เชื่อมต่อบลูทูธนี่ฟัง YouTube นี่ผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่ปัญหาครับคุณลูกค้าส่วนคันนี้จะยังเป็นแอร์แบบปรับมืออยู่เนาะจะยังไม่ได้เป็นออโต้นะครับคุณลูกค้าส่วนคันนี้ถ้าผมแอบเห็นนะจะมีแบบชุดเครื่องเสียงเล็กๆนะครับคุณลูกค้าที่จะมีลำโพงตรงนี้เนาะนี่จะแอบใส่เครื่องเสียงเล็กๆให้นะครับคุณลูกค้าแบบเปิดฟังก็ม่วนนะเพลงดังแอร์เย็นรถขับนั่งสบายมากๆนะคุณลูกค้าเบาะคันนี้จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับคุณลูกค้าออกแบบมาได้สวยงามและลงตัวกับตัวรถมากๆนะครับคุณลูกค้าจะเป็น2สี two-tone เนาะแบบโอ้นั่งสบายมากๆนะครับคุณลูกค้าเหมาะสมเหมาะราคากับรถราคาแบบนี้มากๆนะครับคุณลูกค้าส่วนคอนโซลกลางเนี่ย ออกแบบมาได้ดีเช่นกันนะครับคุณลูกค้าแล้วก็หน้าปัดนี่จะเป็นไฟสีส้มๆนวลๆหน่อยเนาะสีสันแบบยังสวยงามนะครับคุณลูกค้าไม่ได้จืดจางตามกาลเวลาของรถเลยนะครับผมส่วนคอนโซลข้างบนนี่ยังสภาพใหม่นะครับคุณลูกค้านี้ไม่มีแตกลายงานนะส่วนมากอะถ้าเจอรถปีเก่าๆอะส่วนมากจะชอบแบบแตกลายงานนะคุณลูกค้าคือจะมีรอยแบบการตากแดดการตากอะไรอย่างนี้นะครับคุณลูกค้าแต่รถของเราเนี่ยผมบอกเลยว่าสภาพนี่ยังสวยงามเหมือนกับปี 2020 เลยนะครับคุณลูกค้าแต่รถคันนี้เพียงแค่ปี 2012 นะครับคุณลูกค้าแต่สภาพนี่ผมบอกเลยว่ายังใหม่และยังน่าจวดอยู่นะครับคุณลูกค้าผมเปิดฝากระโปรงไว้ก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวจะพาไปดูห้องเครื่องแต่ตอนนี้มาดูภายหลังกันก่อนครับคุณลูกค้ามาดูที่นั่งคนด้านหลังนะครับคุณลูกค้าหรือห้องผู้โดยสารด้านหลังเนาะก็จะให้มาแบบกว้างขวางนั่งสบายนะครับคุณลูกค้าจะนั่ง3คน4คนก็ได้เช่นกันนะครับผมแต่ว่าอาจจะเบียดกันหน่อยเนาะแต่ต้องดูขนาดตัวของคุณลูกค้าคนนั้นๆเนาะว่าขนาดตัวเท่าไหนจะนั่ง3คนได้ไหมนะครับคุณลูกค้าแต่เบื้องต้นนี่นั่ง3คนดีได้อย่างสบายและลงตัวมากๆครับคุณลูกค้านี่จะดูเต็มๆนะครับคุณลูกค้าเห็นรถข้างนอกนี่ขนาดเล็กนะแต่ภายในนี่ผมบอกเลยว่ากว้างขวางนั่งสบายนะครับคุณลูกค้านี่ส่วนด้านหลังนะผมจะเปิดให้ดูนะครับคุณลูกค้าเปิดยังไงวะ โอ้ยมันต้องใช้กุญแจตัวนี่มันบอกมันต้องใช้กุญแจเสียบครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมเอากุญแจมาให้ดูแป๊บหนึ่ง นะ นี่นะครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมเอากุญแจมาให้ดูนะ นี่ครับคุณลูกค้าเอ้ยไม่ต้องใช้กุญแจเปิดท้ายได้โอ้ยผมคือบันนอกแค่วะ มาครับคุณลูกค้าท้ายนี่ผมบอกเลยว่าสามารถเก็บของได้เยอะนะครับคุณลูกค้าไม่ใช่เพียงแค่นี้นะนี่เราสามารถพับเบาะได้นะครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมพับให้ดูนะนี่ เราสามารถที่จะพับเบาะไปเป็นอย่างนี้ได้นะครับผมเบาะนี่ก็สามารถพับอย่างนี้แล้วก็เก็บของแบบไปขายของปิ้งนงปิกนิกหรือแคมปิ้งได้แบบเล็กๆน้อยๆได้นะครับคุณลูกค้าหรือคุณลูกค้าคนไหนแบบมีอาชีพเสริมแบบอาชีพเสริมจากการหลักเนาะก็สามารถที่จะบรรทุกขนของไปขายตามตลาดนกตลาดนัดได้เช่นกันนะครับคุณลูกค้านี่ คุณลูกค้าแบบบางคนว่ามันโดนชนท้ายมาหรือเปล่ารถคันนี้คุณลูกค้าดูน็อตดูเม็ดอาร์คได้ทุกเม็ดนะครับคุณลูกค้า ยังอยู่ในสภาพที่สวยงามและยังคงทนนะครับคุณลูกค้า ถ้าพูดง่ายๆมาจากศูนย์แบบไหน ทุกวันนี้สภาพยังคงทนเกือบ 100%นะครับคุณลูกค้ามาจากศูนย์แบบไหน ทุกวันนี้ยังคือเก่าเด้อครับคุณลูกค้าผมบอกเลยว่า งดงามสวยงามแจ่มอีหลีครับคุณลูกค้ามาเบิ้งของเครื่องเนาะว่าแล้วว่าลาวพร้อมนี้ผมอ่ะไปครับคุณลูกค้าไปดูห้องเครื่องกันครับว่าคันนี้เป็นรถขนาดเล็กแต่จะมากับขุมพลังห้องเครื่องขนาดไหนครับคุณลูกค้ามาดูกันเลย คันนี้จะเป็นเครื่อง 1.2V ครับคุณลูกค้าหรือพูดง่ายๆว่าเป็นเครื่อง 1,200 ซีซีนะครับคุณลูกค้ารถขนาดนี้กับเครื่อง 1,200 นี่ผมบอกเลยว่าถ้าเหยียบทีนี่รังติดเบาะนะครับคุณลูกค้าคันนี้จะเป็นเครื่องของ Honda เป็นเครื่องของ iVTEC ด้วยนะครับคุณลูกค้าแค่เครื่อง VTEC นี่ แค่ได้ยินชื่อก็แรงไม่รอแล้วครับคุณลูกค้าคันนี้เป็นระบบน้ำมันของเบนซินนะครับผมระบบเบนซินเนาะก็คือแบบจะไม่เปลืองน้ำมันเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นเครื่องขนาดเล็กอยู่แต่เครื่อง 1,200 อ่ะเครื่องขนาดเล็กเครื่อง 1,200 ก็ถือว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะครับคุณลูกค้าคันนี้ผมบอกเลยว่านี่ฝากระโปรงยังอยู่ในแบบเดิมๆนะครับคุณลูกค้ามาจากโรงงานแบบไหนทุกวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับคุณลูกค้าเม็ดนงเม็ดนอนนี่ก็จะมีการถอดไปเก็บสีนิดๆหน่อยๆนะครับคุณลูกค้าแบบมีรอยนิดๆหน่อยๆนี่เราก็เก็บสภาพให้คุณลูกค้าเหมือนรถใหม่ๆเลยนะครับผมนี่ป้าบถ้าคุณลูกค้าคนไหนสนใจรถคันนี้ราคาเพียงแค่ 300,000 กว่าบาทครับคุณลูกค้าแต่ถ้าคุณลูกค้ามีแบงค์10รับส่วนลดไปเลยครับ 100,000 บาทเพราะฉะนั้น Honda Brio 1.2 ตัว V คันนี้จะเหลือราคาเพียงแค่ 200,000 กว่าบาทครับคุณลูกค้าราคา 200,000 กว่าบาทก็ผ่อนอยู่เพียงแค่ 3-4 พันตลอดสัญญาครับคุณลูกค้าผมบอกเลยว่ารถสวยๆสีเขียวเหนียวซับแบบนี้ไม่ได้เข้าให้มีให้กันบ่อยๆนะครับคุณลูกค้าถ้าคุณลูกค้าคนไหนสนใจนะยกหูโทรศัพท์ติดต่อมาหาผมนะครับที่ 081-665-4939 ผมเนี่ยชื่อเซลล์ขนุนสามเหลี่ยมออโต้นะครับผมถ้าสนใจคันนี้ติดต่อมาเลยโปรโมชั่นดีๆและข้อเสนอดีๆแบบนี้รอคุณลูกค้าอยู่นะครับจวด